สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันในช่วงของ Blues Today กับผมปาล์ม3บาท5บาท ที่จะมา อัปเดตข่าวสารของเชลซีกับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานกันด้วย ส่วนใครอยากจะ donate สนับสนุนช่องก็สามารถส่งเป็น Super Thanks ได้นะครับ ก็แน่นอนที่ผ่านมาครับ คืนที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องราวข่าวสารของเชลซีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมาว่ากันนะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับ อย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาด้วยนะครับ ใครอยากสดชื่นตลอดในการดูฟุตบอล แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ มีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ของ Shrink ด้วยนะครับ ฟองน้ำ Shrink ครับ Shrink Smart Cleaning Made Simple นะครับ เกมจบคราบหมดด้วย Shrink นะครับ ขัดง่ายๆด้วยน้ำเปล่าไม่ต้องพึ่งสารเคมีนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง Shopee นะครับ ก็มีสั่งซื้อ ได้ง่ายๆนะฮะ ก็กดสั่งซื้อปุ๊บแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดส่วนลดด้วยนะฮะ จะได้ราคาพิเศษนะครับ ไปว่าหนึ่งข่าวที่น่าสนใจมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ มีรายงาน ตั้งแต่จริงๆตั้งแต่เมื่อวานแล้วเป็น Official ว่า Sporting Lisbon ยืนยันการย้ายทีมของโจนี่เควนด้ากับเดริโอเอซูโกไปอยู่กับเชลซีอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ขณะเดียวกันครับโทมัสทูเคิลออกมาให้สัมภาษณ์พูดถึง โคพาเมอร์นะครับเขาบอกว่าโคพาเมอร์จะไม่ได้มาร่วมทีมกับเรา เรารอข้อมูลอัปเดตมาสักพักแล้วครับ แต่เขายังไม่ได้ลงซ้อมเลย ดังนั้นมันไม่มีเหตุผลที่จะเรียกเขาติดทีมในตอนนี้ ขณะเดียวกันครับมีรายงานจาก Footy Headline ครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยอยู่ในระหว่างการเจรจากับ FPT Software ครับบริษัทเทคโนโลยีจากเวียดนาม เพื่อจะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์หลักของสโมสร หากทีมสามารถผ่านเข้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกข้อตกลงของ FPT Software เนี่ยคาดว่าจะมีมูลค่าประมาณ 60 ล้านปอนด์ต่อปีนะครับ ส่วนข่าวอื่นที่น่าสนใจเนี่ยเดวิดออนสตีนครับอันนี้สื่อที่เชื่อถือได้เลยนะครับ บอกว่าเชลซีเนี่ยต้องการคว้ากองหน้าในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ซึ่งตัวผมและก็คนอื่นๆ รายงานมาตลอดว่าพวกเขากำลังพิจารณาเบนจามินเซสโกและเลียมดีแลบรวมถึงเป้าหมายรายอื่นๆ ที่อยู่ใน list ด้วย นอกจากนี้ออสตินก็บอกว่าเชลซีจับตาดูสถานการณ์ของดีนฮุยเซนอย่างใกล้ชิด แหล่งข่าวบางรายที่ผมคุยด้วย ระบุว่าเขาอาจย้ายไปเล่นในต่างแดน แต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นในเคสของดีนฮุยเซนเนี่ยถ้าออนสตีนรายงานเนี่ยแสดงว่าเชลซีสนใจจริงๆนะฮะ นอกจากนี้ออสตินก็บอกว่าผมไม่ทราบถึงความต้องการหรือการกระทำใดๆ ที่จะต้องการปลดมาเรสกาผมคิดว่าเชลซียังชื่นชอบเขามากนะครับออสตินก็ยืนยันนะว่าจะไม่มีการปลดมาเรสกานะครับ ขณะเดียวกันฮะเดลิเมลรายงานตีไว้เป็นลือฮะบอกว่าเชลซีเตรียมปล่อยนักเตะมากถึง11คนในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อระดมทุนสำหรับการเสริมทัพใหม่11คนมีใครบ้างครับมีสเตอร์ลิงชิลเวล เกป้าดาโตโฟฟาน่าดิซาซี่เจ้าฟิลิก เรเนโตเวกาอาบโดโบรยาเทโวชาโลบา อัลฟิกิลคริสแล้วก็คานี่ชุกูเมกานะครับสังเกตว่ารายชื่อแต่ละคนก็ไม่แปลกใจที่พร้อมจะโดนปล่อยนะฮะ ขณะเดียวกันก็เลียมทูมี่ครับออกมาบอกว่าดูเหมือนว่าฟิลิปยอร์เกนเซนเนี่ยจะแสดงผลงานได้ไม่ดีพอในการพิสูจน์ตัวเองใน Premier League เพื่อทำให้เอนโซมาเรสกาเชื่อว่าเขาเหนือกว่าโรเบิร์ตซานเชสนะครับอันนี้ก็เห็นด้วยนะคือก็ไม่ได้โดดเด่นกว่า โรเบิร์ตซานเชสมากมายแต่อย่างใดนะครับ ขณะเดียวกันจอห์นเทอร์รี่ครับออกมาพูดถึง รีซเจมส์นะครับเขาบอกว่าผมเห็นด้วยกับสิ่งที่โทมัสทูเคิลประเมินไว้ครับผมมองว่าเขาเป็นกองหลังครับผมไม่ค่อยชอบนักหรอกเวลาที่ คนขยับเข้ามาเล่นกลางผมคิดว่ามันเป็นการทำให้เขาเนี่ยมีความสับสนมากยิ่งขึ้นนะฮะ ก็อันนี้ก็เห็นด้วยเลยนะฮะก็ขยับเล่นกลางเนี่ยบางทีมันอาจจะสับสนแล้วก็เล่นยากมากขึ้นนะฮะ ขณะเดียวกันครับ จอห์นเทอร์รี่ออกมาพูดถึงริชเจมส์เพิ่มเติมครับเขาบอกว่าริชเจมส์เนี่ยนำทีมในรูปแบบที่แตกต่างไปจากผมครับ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเพราะมันมีหลากหลายแนวทางที่จะเป็นกัปตันทีมและเป็นผู้นำของทีม ผมบอกเขาไว้ว่าริชต้องเป็นริชเจมส์ 100% เขาไม่จำเป็นต้องมี 10% ที่เหมือนกับจอห์นเทอร์รี่ เขาเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดเพราะเขาคือคนที่จะต้องพูดต่อหน้าเพื่อนร่วมทีมทุกคนและถ้าเขาไม่เป็นแบบนั้นทุกคนจะสังเกตเห็นได้แต่ตอนนี้เขากำลังทำได้ดีแล้ว ขณะเดียวกันจอห์นเทอร์รี่พูดถึงโคพาเมอร์ครับเขาบอกในแง่ของฟอร์มปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่แค่โคพาเมอร์ที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะฮะเชลซีเองก็กำลังอยู่ในช่วงที่เล่นได้ไม่ดีนัก เราอาจไม่ได้ ให้เขาได้สัมผัสบอลมากเท่าที่ต้องการ ช่วงไม่ดีที่เขาต้องเป็นคนรับแรงกดดันไปเต็มๆขณะเดียวกัน เทอร์รี่ก็พูดถึงมาเรสกานะครับ เขาบอกว่ามาเรสกาจะถูกตัดสินจากผลงานในฤดูกาลนี้และการที่เขาสามารถพาเชลซีไปเล่น UCL ได้เนี่ย ผมมั่นใจว่าเจ้าของทีมได้สื่อสารเรื่องนี้กับเขาอย่างชัดเจนแล้ว พวกเขาต้องหนุนหลังมาเรสกาครับและการเสริมทัพ มันอาจจะฟังดูแปลกเพราะสโมสรได้ลงทุนไปมหาศาลแล้วแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่นักเตะทุกคนที่จะสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างที่คาดหวัง ขณะเดียวกันนะฮะก็ มีข่าวอื่นๆที่น่าสนใจเอาอัปเดตแบบ เข้ามาล่าสุดนะฮะ มีรายงานจากเบนจาคอบครับบอกว่า เชลซีเนี่ยอาจจะมีโอกาสมีศักยภาพในการส่งจารอนซานโชกลับมาครับโดยพิจารณาจากผลงาน โดยค่าตัว รวมเนี่ยขั้นต่ำจะอยู่ที่6ล้านปอนด์ขึ้นไปไม่เกิน10ล้านปอนด์ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับค่าเหนื่อยและ ค่าตัวนะครับซึ่งเชลซีกับซานโชอาจพอใจซึ่งกันและกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีแนวโน้มครับที่เชลซีอาจจะส่งซานโชกลับไปก็ได้นะครับ ขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับก็รายงานบอกว่าเชลซีต้องการปีกอีกคนหนึ่งครับในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าเอสเตบอลวิลเลียน จะย้ายเข้ามาแล้วก็เควนด้าเนี่ยจะย้ายเข้ามาในปี 2026 ก็ตามนะครับ ขณะเดียวกันโรมาโน่ก็รายงานคล้ายกันกับที่เดลี่เมลรายงานบอกว่าเกป้าดีซาซี่ชิเวลสเตอร์ลิงโบรยาแล้วก็อีกหลายคนเนี่ยจะถูกขายออกจากทีมนะครับ นอกจากนี้ฮะโรมาโน่ก็ออกมารายงานบอกว่าเชลซีเนี่ย จะจ่ายเงิน เรียกว่าก้อนสำคัญเลยครับในการซื้อกองหน้ามาร่วมทีมนะครับแสดงว่ามีรายงานที่ค่อนข้างคล้ายกันนะว่าเตรียมทุ่มเงินก้อนโตครับในการซื้อกองหน้าให้กับมาเรสกาอันนี้เป็นรายงานจากฟาบริโซ โรมาโน่เลยเพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้สูงนะครับส่วนเบนจาคอบเนี่ยรายงานเพิ่มเติมบอกว่าเกียวเคเรสกลับมาอยู่ในเป้าหมายของเชลซีอีกครั้งนะครับเลียมดีแลบเซสโก้นะครับก็มีความเป็นไปได้สูงและเบนจาคอบบอกว่ามีได้ยินว่าอเล็กซานเดอร์อิซัก ก็นะฮะอยู่ใน list ด้วยถ้าหากเขาพร้อมที่จะลงเล่นให้กับเชลซีนะครับ นอกจากนี้เบนจาคอบก็บอกว่าโอซิมเฮนเนี่ยต้องการค่าเหนื่อยถึง 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เชลซีมองว่านักเตะคนนี้ ไม่ใช่สิ่งที่ดีนักในเวลานี้นะครับอาจจะเป็นเรื่องของ ค่าเหนื่อยที่มันสูงเกินไปนะครับ นอกจากนี้เบนจาคอบก็รายงานบอกว่าบาเยิร์นเนี่ยสนใจในตัวอังเดรซานโตสแต่เชลซีเนี่ยไม่มีความคิดที่จะขายอังเดรซานโตสนะครับ เรื่องนี้เนี่ยจะเปลี่ยนไปก็ต่อเมื่ออังเดรซานโตส ต้องการที่จะย้ายทีมเท่านั้นครับแต่เขาได้ยินมาว่า อังเดรซานโตสไม่ใช่นักเตะแบบนั้นนะครับก็มีรายงานในช่วงประมาณตี 2 ตี 3บ้านเรานะครับเรื่องของอังเดรซานโตสนะครับ ที่เหลืออื่นๆเนี่ย เดี๋ยวผมเข้าไปเช็คเพิ่มเติมนะฮะตอนเวลาประมาณ ตี 5บ้านเราเนี่ยตอนนี้ ยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น ข่าวลือซะส่วนมากนะฮะแต่ยืนยันนะเชลซีต้องการคว้ากองหน้ามาร่วมทีมอย่างแน่นอนนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับอ่ะถามเพื่อนๆหน่อยฮะว่าจะเป็นเซสโก้ดีแลบหรือว่าคนอื่นๆอยากได้ใครเข้ามา ร่วมทีมหรือจะเป็นเกียวเคเรสก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ